สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้แอดก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ อ่ะ เรามาดูสูตรเม็ดเดียวกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ผลที่ออกนะคะก็คือ สองแปดแปดหนึ่งหนึ่งสาม นะคะ อ่า ตัวเด่นแอดให้ไปที่ สาม สอง แล้วก็ เก้า เนาะ อ่า สามมานะคะ พี่น้องจ๋า สามมา สามหนึ่ง สามหนึ่ง ตัวที่แอดเน้นให้ด้วยนะคะ เข้าบนเนาะพี่น้องจ๋า ส่วน อ่า ส่วนสองเนาะ สองมานะคะ ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดก็ได้ล่างของหกตัวนะคะ เข้าสองแปดเนาะ อ่า แอดสรุปทั้งหกตัว ห้าตัว สี่ตัวนะคะ ส่วนสามตัวบนเหมือนกันเนาะ หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ อ่า วันนี้วิ่งรูดที่สามก็เข้าไปที่สามหนึ่ง ตัวที่เน้นให้ด้วยเนาะพี่น้องจ๋า อ่า ตัวต่อไปนะคะ สำหรับชุดสองตัวบนล่างเนาะที่เป็นตารางตัวเด่นนะคะ อ่า มาดูตารางกันก่อนว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ อ่า สองนะคะ สองแอดมาเนาะ อ่า แปดแอดไม่มีเนาะ แปด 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 แปดมาเยอะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดเขียนผิดหรือเปล่า อ่ะ แปดเกินมาตัวหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ แปดมาสองตัวเนาะ หนึ่งแอดมานะคะ สามมาตัวเด่นเนาะ สามกับหนึ่งกับเจ็ดที่แอดทำเป็นเครื่องหมายไว้คือตัวที่เด่นสุดนะคะ สามมาแล้วก็หนึ่งมานะคะ ไม่มาเฉพาะแปดเนาะ อ่า ส่วนตัวแอดเจาะนะคะ สองแปดแอดก็ไม่มีเนาะ ไม่มีสองแปดนะคะ แล้วก็ล่างของห้าตัวแปดแปดก็ไม่มีเนาะ ล่างของสี่ตัวแปดหนึ่งนะคะ แอดตัดออกเสียดายมากเลยพี่น้องจ๋า ทำไว้แล้วก็ตัดออกนะคะ ดู ตัดออกพี่น้องเสียดาย อ่า แล้วก็มาบนนะคะ หนึ่งสามหนึ่งเนาะ อ่า หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งเข้าตรงๆตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้มาเฉพาะบนนะคะ ส่วนชุดโค้งสุดท้ายนะคะ แอดตัดมาใส่ตัวนี้นะคะ ชุดโค้งสุดท้าย ตอนแรกว่าจะไม่ลงแล้วนะคะ เลิกงานค่ำเนาะพี่น้องจ๋า มาแบบลงแค่ สองสาม นาทีนะคะ อ่า ผลที่ออกเนาะ เข้าไปบนนะคะ ตัวที่เน้นด้วยนะคะ สามหนึ่ง ส่วน อ่า ล่างของสี่ตัวเนาะ ล่างของสี่ตัวเข้า แปดหนึ่ง แอดมีหนึ่งแปดนะคะ เข้าที่ตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋า อ่า มาล่างของสี่ตัว แล้วก็บน บนเข้าตรงๆนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตร อ่า หวยลาวพัฒนาด้วยเนาะ อันนี้เสียดายเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าเป็นหนึ่งสามหนึ่งก็ได้สามตัวแล้วนะคะ อันนี้แอดให้ไปเจ็ดสามหนึ่งนะคะ อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทาง ทุกๆแนวทางเนาะแอดก็ยินดีด้วยนะคะ ผู้ใดโชคดีเนาะคอมเมนต์พูดคุยบอกด้วยเด้อพี่น้องจ๋าอาจจะได้มีกำลังใจ ทำแนวทางแบ่งอ่ามีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆอีกเนาะอ่าอันนี้เดี๋ยวแอดจะลงสถิติไปแต่ละเดือนเนาะวันที่สี่เดี๋ยวแอดลงไปเนาะเข้าทั้งสามสูตรนะคะ อ่ามาตาม ต่อกันงวดหน้าเนาะพี่น้องจ๋ารอบนี้แอดก็มาสรุปอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวจะรีบทำลงให้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ